สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน โอเค เป็นไงบ้างจ๊ะ เราก็ยังไม่ค่อยจะดีนะเพื่อนๆ ก็เกือบจะหายแล้ว แต่ว่า <coughs> ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ เสียงไม่ค่อยมี เพราะว่าเราติดโควิดนะเพื่อนๆ ก็ 2-3 อาทิตย์แล้วเพื่อน เกือบเดือนแล้วเพื่อนๆ ก็ยังไม่หายนะ โอเค แต่ก็ดีขึ้นแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าปอดเราติดเชื้อนะเพื่อนๆ แล้วก็คือที่เนี่ย ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะ เขาไม่ให้ยาปฏิชีวนะเพื่อนๆ อาการของเราก็เลยแย่แย่ลงแย่ลงเพื่อนๆ แต่ว่าเคราะห์ดีที่ว่าเราเคยกลับบ้านไปเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมโอเค แล้วเราก็เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ซื้อยาปฏิชีวนะติดตัวเรามา เราก็เลยได้กินอันนี้เข้าไป มันก็เลยให้ทำให้เราดีขึ้นเพื่อนๆ แต่เราก็ไอจนกระทั่งกล้ามเนื้อเราฉีกเลยนะเพื่อนๆ โอเค กล้ามเนื้อรอบๆทรวงอกเราฉีกหมดเลย แล้วเราก็มีอะไรหลายอย่างมากมายเพื่อนๆ อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง เอาไว้ให้มีเวลานะเพื่อนๆนะ เราจะเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง โอเค วันนี้เราก็จะมาทำ roll นะเพื่อนๆ roll vegetarian นะ เป็น vagan นะเพื่อนๆ โอเค ไม่ใช่เจนะเพื่อนๆ เราก็มาบอกเลยนะ ส่วนประกอบเพื่อนๆ ก็มีนะเพื่อนๆ มีเส้นหมี่นะเพื่อนๆนะ เส้นหมี่ เส้นหมี่ยี่ห้ออะไรก็ได้เพื่อน ถ้าใครไม่มีก็สปาเกตตี้ก็ได้ เราก็ง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ก็เราจะบอก ก็คือนี่ งาดำงาขาวนะ สีขาวนี่ก็คือโกโก้ มะพร้าวขูดคั่วอบแล้ว เห็ดแชมปิญองเดอปารีส ลวกต้มน้ำ แล้วก็เทมเป้ ถั่ว olive มะเขือเทศ oignon échalote เพื่อนๆ ก็หอมแดง แล้วก็แอปเปิล แล้วก็ส่วนที่เราจะเพิ่มที่เพื่อนๆมีหรือไม่มีก็ไม่ต้อง แล้วแต่เพื่อนๆนะ ก็มีงาขาว โอเค เราเครื่องเราใส่ไม่พอ แล้วก็มะนาวนะเพื่อนๆ มะนาว มะนาว แล้วก็ส่วนที่เราจะให้เพื่อนๆดูก็คือเทมเป้นะ เราใช้ยี่ห้อนี้เพื่อนๆ โอเค เทมเป้นะ ใครจะเอายี่ห้อไหนก็ได้นะเพื่อน เรายังไม่ได้สปอนเซอร์นะ โอเค แต่ว่าวิดีโอเราอาจจะสั้นหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนประกอบอีกที่เหลือก็อยู่ในจานนี้ พริกชี้ฟ้าแดง มะเขือเทศ แล้วก็สับปะรด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีเพื่อนๆ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆตามกันไปนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็ตะกุกตะกักนิดนึงนะเพื่อน เราก็ยังไม่ได้ซื้อกล้องใหม่หรอก ก็อันเดิมแหละเพื่อนๆ ใช้ไปตามมีตามเกิดเนาะ โอเคจ้ะ ก็เราก็จะมาใช้แผ่นแป้งนะเพื่อนๆ แผ่นแป้งเวียดนามนะเพื่อนๆ เราชอบยี่ห้อนี้ เนี่ยชอบยี่ห้อนี้มาก ให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าใครเจอยี่ห้อนี้ก็เราจะบอกเลยว่าเหนียว นุ่ม อร่อย สุดยอดมากเลย สปอนเซอร์จะเข้าก็ยินดีต้อนรับค่ะ J'accepte sponsor si vous voulez. Je suis vraiment ravie de recevoir le pub de mon côté. อร่อยมากเพื่อนๆงอนหลำจ้า โอเคเพื่อนๆเราก็เอาใบ แผ่นแป้งนะลูก แผ่นแป้งแช่น้ำนะเพื่อนๆโอเค แป้งแช่น้ำแล้วก็น้ำเย็นนี่แหละเพื่อนๆเสร็จแล้ว เราก็เอาเส้นหมี่เมื่อกี้นะ คลุกกับซอสแม็กกี้ นี่แม็กกี้ อันนี้ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกันนะ โอเค Ça sera bien si sponsor Maggi l'entrée de ma chaîne. Ça sera chouette. Peut-être un jour. <laughs> โอเคก็ใส่ คลุกนะเพื่อนเราขออนุญาตใช้มือนะ เราล้างมือแล้วนะเพื่อนๆโอเคใช้จานในตัวละแมงนะ ก็ ingrédients ก็ดูเอานะเพื่อนๆโอเค และเราก็จะผสมน้ำมันอันนี้เข้าไปเพื่อนๆนะ น้ำมันนัวถั่วมันสมองนะเพื่อนๆนิดหน่อย โอเคบำรุงสมองนะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็เริ่มเลยมาเริ่มกัน ใส่หมี่ลงไปก่อน อย่างแรกง่ายมาก แล้วแต่ใครชอบใหญ่ชอบเล็กนะเพื่อนส่วนเราก็จะตามไปด้วยมะพร้าวโรยนิดเดียวให้มันหอมๆเราจะนึกเหมือนว่าเหมือนเรากินไอ้เนี่ยเพื่อนอะไรนะยำอะคล้ายๆยำหัวปีอะไรประมาณนี้เพื่อนนะโอเคมะเขือเทศไม่มีอะไรยุ่งยากเพื่อนๆนะมะเขือเทศเอาให้เขาออกไปโผล่ๆไปหน่อยแล้วก็แอปเปิ้ลพระเอกของเราเทมเป้ดูอย่าให้เยอะเกินไปแล้วก็หักอุ๊ยกลืนน้ำลายเอือกเลยงาดำโรยขึ้นไปข้างบนบนนี้แล้วก็โอลีฟใส่ข้างล่าง3ลูกพอ พอให้เขาออกเปรี้ยวๆเสร็จแล้วพริกหนุ่มสีแดง ตามด้วย สับปะรด หั่นแบบท่อน ตบด้วย ผักชี ตบด้วยผักชี อย่าลืมนางเอกของเรา ก็คือ เห็ด หั่นหน่อยเพื่อนๆเนี่ยมันกลมใช่ไหม หั่นผ่าครึ่งหน่อยก็ได้ โอเค ไปข้างบน ผ่าเป็น4อัน อุ๊ยแอบกลืนน้ำลายเป็นพักๆนะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ งาขาวนิดหน่อย ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆ โอเค หอมแดง ตอนนี้เรา โควิดใช่ไหม ลงปอด เราก็ต้องกินหอมแดงดิบนิดนึง ขับเสมหะนะเพื่อนๆ ขับเสมหะ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อแบบนี้นะ ก็ เราพันข้างเข้าไปก่อน นะ โอเคนะเพื่อนๆ พันข้างเข้าไปก่อน เสร็จแล้ว พอพันข้างเข้าไปแล้วปุ๊บ เราก็ทบขึ้นมา เอาแน่นๆ เขาจะใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรเพื่อน แต่ให้แน่นๆเท่านั้นเอง นั่นแหละ เสร็จแล้วเพื่อนเห็นไหม ได้หนึ่งอันละ ดูความสด ความสวยงาม ความสวยงาม โอเคไหม หนึ่งอันละ ได้หนึ่งอัน เราจะทำให้เพื่อนๆดูอีกอันหนึ่ง โอเคไหม นะ ทำให้ดูอีกอันหนึ่ง ทุลักทุเลหน่อยนะเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วย ไม่ต้องใช้น้ำร้อนแช่นะเพื่อนๆ บางคนใช้แผ่นไอเนี้ย ไปใช้น้ำร้อนแช่ สรุปแล้วพอตอนจะจบในแผ่นขาดแผ่นแตกหมด ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะเพื่อน น้ำเย็นนี่แหละ ธรรมดา น้ำธรรมดาเลย เสร็จแล้ว เหมือนเดิม เส้น เริ่มด้วยเส้น มะพร้าว งา งาดำ อันไหนก็งาแล้วก็งาให้หมด ถูกไหม โอเค สับปะรด เขือเทศเนี่ยเพื่อนมะเขือเทศ แครอท แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล พริกชี้ฟ้า แดง ผักชี เทมเป้ ไออันเมื่อกี้ที่เราหักไว้ครึ่งหนึ่งหน่อยหนึ่งโอเค แชมปิญองเดปารีสต้ม เห็ดต้ม ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่นะเพื่อนๆนะโอเคเพื่อนๆแต่อันนี้เราจะใส่มะนาวนะให้เขาเปรี้ยวนิดนึง ปี๊บนี่แหละ โอเคไหม แล้วเราก็ พันเข้ามาเหมือนเดิม แอบกลืนน้ำลายกันแล้วเพื่อนๆตอนนี้เราก็ยังป่วยอยู่นะเพื่อนๆแต่เราก็อยู่บ้านแต่เราก็ รับอาหารตามสั่งนะเพื่อนๆ ก็ทำอยู่กับบ้านช่วงนี้ ออกไปข้างนอกไม่ได้ โอเค เห็นไหมเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วสองอันแล้ว นี่โอเค เห็นไหมเพื่อน ไหมน่ากินนะ โอเค เดี๋ยว เรา จะมาบอกน้ำจิ้มง่ายๆเพื่อนๆดูเลยนะทำให้ดูเลยเดี๋ยว ง่ายๆเลย หรือใครอยากจะดูแบบ ไม่ต้องใส่ เราจะทำอีกอันหนึ่งเพิ่มแล้วกันเพื่อนๆนะ โอเคไหม แบบไม่ต้องใส่เส้นนะ โอเค เหมือนเดิมจุ่มแป้ง วิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆ ยาวก็ไม่เป็นไร โอเค เราก็จะเริ่มด้วยแครอท มะนาว งาขาว งาดำ โอลิฟ ใครไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ตามเราหมด สิ่งไหนที่มันไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มะเขือเทศ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ถั่ว ใครแพ้ถั่วก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆ ถั่วลิสง ใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่ อันตราย เทมเป้เหมือนเดิม โอเค พริก สับปะรด ผักชี เราชอบมะพร้าว หอมแดง โอเค แบบนี้เหมือนเดิมเพื่อนๆ เราก็พัน เหมือนเดิมเลย แบบเดียวกัน แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องแน่นก็ได้เพื่อน เราไม่มีเส้น อันนี้เส้นไม่มี เนี่ย ปกติ พันปกติ มันก็แน่นมันเอง เพราะจานมันจะช่วยดึงไงเพื่อนๆเข้าใจไหม แล้วเราก็กดลงมาเท่านี้ เนี่ย กดเข้าไป แค่นี้เอง มันก็ตึงเองโดยอัตโนมัติ เพราะเราวางบนจานใช่ไหมเพื่อน เราไม่ได้วางบนผ้า มันจะช่วยดึง โอเค เดี๋ยวเราจะทำน้ำซอสให้เพื่อนๆดู โอเคนะเพื่อนง่ายๆเลย มา เราก็ยืนพื้นเดิม ซอสโซจ้านะเพื่อนๆเห็นไหม นะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆเห็นชัดๆแล้วก็นี่ลองก่อน นะโอเคไหมชัดขึ้นเนาะคลิกเข้าไปใกล้ๆ เราก็จะใส่แม็กกี้ไผ่ของเราเหมือนเดิม ใส่ตามชอบเลยเพื่อน นะเสร็จแล้วปุ๊บ ปุ๊บเลย ง่ายมากเร็วมาก น้ำจิ้มไก่พันท้ายนรสิงห์สปอนเซอร์ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย กะเอาหวานมากหวานน้อยนะเพื่อน เราเอาหวานน้อย เสร็จแล้วเราจะใส่ พริกไทยพริกไทย ปัว มะนาว เลมอน จำไว้ว่ามันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆมันคล้ายๆกับ จะให้เป็น อย่าเรียกว่าลุยสวนเลยพริกไม่พอเพื่อนๆอุ้ยลูกตายแล้วขอโทษค่ะ ตายแล้วตายแล้วลื่นหลุดมือ เรามีมะนาวเขียวด้วยหน่อยหนึ่งนะเพื่อนนะนี่ โอเค นิดเดียว เสร็จแล้วเราก็จะเอา เม็ดที่มันร่วงมาเมื่อกี้ออก คน ใครมีปาปริก้าก็ใส่ปาปริก้านะเพื่อน แต่เราไม่มีปาปริก้านะเพื่อน เนี่ยแค่นี้แหละเพื่อนง่ายไหม ง่ายมากเลย แล้วก็ พระเอกของเราหน่อยหนึ่งนี่เราต้องชิมก่อนนะเพื่อนเราต้องชิมที่สำคัญต้องชิมด้วยนะ อร่อยแล้ว ว้าว อร่อยเฉยเลย <laughs> โอเค เราก็จะโรยงานะเพื่อนงานะ งาดำ แล้วก็ใส่ เห็นไหม อันนี้แครอท หยิกหยิกหยิกลงไป โอเค แค่นี้เพื่อนเสร็จแล้ว ง่ายมาก ใครชอบน้ำมันงา ก็ใส่น้ำมันงานะเพื่อน แต่เราไม่ใส่นะ เราไม่ใส่น้ำมันงา แต่เราจะใส่น้ำมันอันนี้ น้ำมันนัวนี่ โอเคไหมเพื่อน เนี่ยใส่เพื่อนดู นิดเดียว ไม่ได้ใส่เยอะ ให้มันมีน้ำมันในร่างกายบ้าง ไม่กินเลยก็โห มันเป็นไม่ได้อะ มันไม่ต้องได้วิตามินที่ละลายในน้ำมันเลย โอเค นะเพื่อนๆ นี่แหละ ก็เสร็จแล้วจ้ะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดู น่ากินไหมจ๊ะ Rouleau vegetarian ของเราวันนี้ กับซอส นะเพื่อนๆ โอเค เราก็ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆ เรียกว่าง่าย ง่ายแบบง่ายมากๆ นะ เราก็ตักซอสใส่ นี่เลย ง่ายๆจริงๆเพื่อน เสร็จแล้วจ้ะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะเพื่อนๆนะ คราวหน้าจะทำอะไรกินก็มาตามกันนะเพื่อนๆ โอเค หายหน้าหายตาไปนาน โคบิซูนะ tout le monde จ้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้า โคบิซู จุ๊บจุ๊บ